สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เนี่ยมาเอาใจแฟนๆ Clipper กันหน่อยครับ ด้วยหัวข้อที่ว่า สาม เรื่องครับที่ทางด้าน Clipper เนี่ยน่าจะต้องเป็นกังวลครับ เมื่อได้ลงสนามซีซั่นหน้านะ นั่นแหละก็เป็นอะไรหลาย ๆ เรื่องที่แฟนๆ Clipper น่าจะต้องรู้เอาไว้ครับว่าเฮ้ยมันอาจจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในซีซั่นหน้าแน่ ๆ เลย ไม่แน่หรอกอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้แล้วมันน่าเป็นห่วงเหมือนกัน แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด sub กันเยอะๆด้วยนะ เพราะว่าเราตอนนี้มีแคมเปญเส้นทางสู่ หนึ่งหมื่น sub กันอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำแคมเปญกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ช่วยกดกันด้วยเนาะ ทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปฟังข้อ หนึ่ง เรามาฟังข้อ ศูนย์จุดห้า กันก่อนครับ นั่นก็คือการที่ทางด้านของ LA Clipper ต้องขาดคาวายไป ถามว่าทำไมถึงไม่รวมเป็นข้อ หนึ่ง ไปเลยล่ะ เพราะว่าอันนี้มันมันรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันส่งผลกระทบแน่นอน เราจะมาดูอีก สาม ข้อนอกเหนือจากการบาดเจ็บของคาวายนะครับ แล้วก็ยังหวังอยู่นะว่าให้พอจอร์จเนี่ยกลับมาแบบเหมือนหรือว่าดีกว่าช่วงอินเดียนาเพเซอร์นะครับ แบบที่แบกเพเซอร์อะโคตรมัน ผมยังเอาใจช่วยพอจอร์จอยู่เหมือนกันนะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อ หนึ่ง กันเลยดีกว่าเนาะ เรามาถึงข้อแรกกันเลยครับ นั่นก็คือการที่ schedule หรือว่าตารางการแข่งขันมันแน่นเกินไปจริงๆครับสำหรับ LA Clipper ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ มันมีถึง ห้า ครั้งด้วยกันครับ ที่ทางด้าน LA Clipper เนี่ยต้องเล่น ห้า เกมใน เจ็ด วันอ่ะตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้ทุกคนดูเนี่ยนะครับ ที่เขียนไว้ว่า five games in seven night breakdown นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าทางด้าน Clipper เนี่ยต้องเล่น ห้า เกมภายใน เจ็ด วันถึง ห้า ครั้ง และเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆเนี่ยนะครับ มากสุดคือ สาม เซต อย่าง Chicago Cleveland Dallas Houston Portland แล้วก็ Spurs ถูกไหมเออ แล้วถามว่า เฮ้ย แล้วทำไมอ่ะทำไมทางด้านของ LA Clipper ถึงต้องโดนอะไรแบบนี้อยู่ทีมเดียว ถูกป่ะเพราะอย่างน้อย ห้า เซต ถ้าให้แฟร์ๆหน่อยมันก็ควรจะโดนสัก สามสี่ ทีมหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคำตอบนั่นก็คือการที่ Clipper ต้องใช้สนาม Staples Center นั่นเอง แล้วถามว่าสนามของ Staples Center เนี่ย priority หลักจริงๆ มันคือของใครครับ สอง ทีมครับที่ใหญ่ ๆ เลยก็คือ Los Angeles King นะครับ รวมถึง Los Angeles Lakers เนี่ยจะได้เหมือนจะได้สิทธิ์ในการเลือกวันก่อนนะครับ หรือไม่ก็ตารางเนี่ยจะจัดให้ทางด้าน Lakers ได้เลือกก่อนรวมถึง Los Angeles King ด้วยนะ ทีนี้มันก็เลยเหลือวันอื่นๆ วันนู้นวันนี้ที่ทำให้ Clipper เนี่ยเลือกไม่ได้จริงๆครับว่าเฮ้ยผมอยากได้วันนี้ผมขอวันนี้ได้ไหมมันเลือกไม่ได้ไงครับ เพราะว่า priority หลักเนี่ยมันไปอยู่กับ Kings แล้วก็ Lakers มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าพอสมควรครับ แล้วก็น่าจะเป็นงานหนักสำหรับไทรอนลูเลยทีเดียวในการที่จะ change line up หรือว่าปรับเปลี่ยน line up ให้มันสมดุลรวมถึงไม่ให้ถึงด้าน Paul George หรือว่าคนอื่นเนี่ยต้องรับงานหนักเกินไปครับในการที่ schedule มันแน่นขนาดนี้ และเรื่องที่เป็นผลพวงถัดมานะครับ ก็คือมีแนวโน้มที่จะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ง่ายๆเลยครับ จากที่มันแสดงให้เห็นแล้วเนาะว่าตารางมันแน่น ซึ่งจริงๆแล้วตารางที่แน่นเนี่ยไม่ได้เริ่มเป็นแค่ปีนี้นะ แต่ว่ามันก็เริ่มฉายแสงนะครับ ความมีปัญหากับคลิปเปอร์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยก็เจ็บ เอ ซี แอล ทางด้านอีวิกาซูบัคเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บอีก มาคัสมอริสก็ตามนะครับ เจ็บที่หัวเข่า นิโคลัสบาทูมนะครับ ก็มีอาการเหนื่อยล้าจากการเล่นสะสมนะครับ แล้วก็ไปหมดในช่วงซีรีส์ที่เจอซัน รวมถึงทางด้านพอลจอร์จเนี่ย ในปีที่แล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับกระดูกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้แค่พักผ่อนเท่านั้นครับ ไม่สามารถรักษาแบบเต็มที่ได้ เพราะว่าตารางที่มันอัดแน่น แล้วมันก็ส่งผลถึงเพลย์ออฟอย่างนี้แหละครับ แล้วถ้ามองไปลึกกว่านั้นจริงๆเนี่ย ทางด้านของ LA Clippers ครับ มีคนที่อายุ สามสิบสอง นะครับ อยู่ถึงประมาณ สาม คน แล้วมีผู้เล่นที่อายุ สามสิบเอ็ด อยู่ถึง ห้า คนเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นมันก็รวมแล้ว แปด คนนะที่ดูแล้วมันจะมีประสิทธิภาพทางร่างกายเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะ spend time หรือว่าส่งเวลาที่ให้ลงเล่นเนี่ยกับทางด้านลูคเคนนาหรือว่าเทอร์เรนซ์แมนได้มากขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นตัวหลักที่สามารถเล่นได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีด้วยนะครับ และเรื่องสุดท้ายครับ ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับคาวายแบบทางอ้อมนะครับ นั่นก็คือพอไม่มีคาวายแล้วเนี่ยทางทีมจะเล่นได้แย่ลงไม่ได้ในเชิงในที่แบบว่าคาวายไม่ได้ผลิตสกอร์นะ แต่ว่าการที่ไม่มีตัวดึง gravity ไปครับ เออ เรื่องนี้น่าสนใจครับ อย่างที่เราเห็นใน post season หรือว่า play off ปีที่แล้วครับ ReggieJackson เอยนิโคลัสบาทูมเอยก้าวขยับขึ้นมาได้ดีมาก รวมถึงทางด้านเรกจี้เนี่ยสามารถเป็น second leading scorer หรือว่าคนที่ทำแต้มเป็นอันดับ สอง ของทีมได้เลยนะครับ ต่อจากทางด้านควายเลโอนาร์ดในช่วง play off แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกคนรู้แล้วแหละว่าทางด้าน ReggieJackson นิกบาทูมเล่นดีกันมากๆ รวมถึงเทอร์เรนซ์แมนนะครับ เพราะฉะนั้นการปิดเนี่ยก็น่าจะแน่นขึ้นครับ เพราะว่าขาดคาวายไปนั่นเองนะครับ ในการที่จะดึง gravity ออกไปเนาะทีนี้เรามาดูในการยิง สาม แต้มกันบ้างครับ การยิง สาม แต้มของทางด้าน LA Clippers เนี่ยมีถึง เก้า คนนะครับที่สามารถยิง สาม แต้มได้สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และนี่ไม่รวมทางด้านของคาวายเลโอนาร์ดนะครับกับแพทริกเบเวอรี่ที่ยิงไปประมาณ สามสิบเก้า กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทีนี้ เรื่องที่มันต้องน่าคิดต่อจากนั้นคือการที่คาวายเนี่ยมาสร้าง play ให้เอยคาวายเนี่ยมาเล่นเกมบุกให้เอยมันสร้างพื้นที่ให้เยอะมากๆครับ ที่จะทำให้แบบอย่างลูคเคนนาเรจี้แจ็กสันหรือว่าคนอื่นเนี่ยมีการยิง สาม แต้มที่ง่ายขึ้น แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยครับพอไม่มีคาวายปุ๊บมันก็น่าจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น คือทุกคนเนี่ยน่าจะไปปิดทัน close out เร็วรวมถึง notice แล้วว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยปล่อยไปไม่ได้ แล้วก็สามารถมี ประสิทธิภาพในการปิดมากขึ้นเพราะไม่ต้องห่วงทางด้านคาวายอีกด้วย เพราะฉะนั้นทางด้านคลิปเปอร์น่าจะเจองานที่ยากพอสมควรนั่นแหละครับ ทีนี้ก็คงต้องถามแฟนๆคลิปเปอร์แหละครับว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับว่าสิ่งที่ทางด้าน LA Clippers ต้องเป็นห่วงจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างครับ แล้วผมก็ขอภาวนานะครับให้ทางด้านคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยหายเจ็บกลับมาเร็วๆด้วยจะได้สร้างสีสันให้ NBA ได้ต่อไปเรื่อยๆและน่าจะได้เล่นคู่กับพอลจอร์จอย่างเมามัน แล้วก็ดีไม่ดีครับ อยากจะให้ทะลุไปเจอ Golden State ด้วยน่าจะมันพอสมควร <laughs> นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ